สวัสดีครับคุณผู้ชม Tips and Tricks for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปรับแต่งหน้าจอการชาร์จแบตด้วยอนิเมชั่นสุดเจ๋งล่าสุดนั่นเอง อันดับแรกเข้าที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Cool Battery Charging COOL เว้นวรรค BATTERY เว้นวรรค CHARGING แล้วค้นหาครับ นะครับแอปจะอยู่ประมาณเนี่ยสีเขียวเล็กๆนะครับผมแตะเข้าไป นี่ครับติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งาน แล้วมาแตะตรงนี้ Permit Drawing over Other App นะครับอันแรกเลยปึ๊บ ตอบโอเค อนุญาตให้สิทธิ์ แล้วแบกกลับ นะครับแล้วมาส่วนที่2นะครับ Ignore Battery นะครับ Optimization แล้วก็เปิดใช้งานนะครับ ตอบโอเค อนุญาต หลังจากนั้นแตะคำว่า next แตะคำว่า next แตะคำว่า finish แตะไปที่ select animation ตรงนี้ฮะ นี่ก็คือ Animation ขณะที่เรานะครับเสียบสายชาร์จนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเลือกเอาอันนี้แล้วกันนะครับ นี่อันนี้ นะครับแล้วก็ตอบ apply คราวนี้เรามาทดสอบกันนะครับผมจะเสียบสายชาร์จนะครับคุณผู้ชม ปุ๊บ นี่ครับเมื่อเราเสียบสายชาร์จจะมี Animation เด้งขึ้นมานะครับผม ในส่วนนี้นะครับ เราจะทำการตั้งค่าก็ได้นะครับเมื่อสักครู่นี้เราเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะโชว์ประมาณ5วินะครับเอาใหม่นะครับ ถอด แล้วเสียบ นี่ครับมันจะโชว์ประมาณ5วินาทีแล้วมันก็จะหายไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ในส่วนนี้แต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันโชว์มากกว่านี้นะครับเราก็ นะครับนะแตะไปที่ Animation ที่เราเลือกเอาไว้อีกครั้งนะครับแตะเข้าไปปุ๊บ แล้วแตะตรงการตั้งค่านะครับที่รูปฟันเฟือง แล้วมาแตะตรงนี้ฮะ Play Duration นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่มันมีเลข5อยู่ครับเนี่ย Play Duration นะครับแล้วก็แตะเข้าไปในส่วนนี้ปุ๊บ นะครับมันจะมี ในส่วนของ5วินาที10วินาที30วิ1นาทีแล้วก็ ลูปก็คือตลอดไปหมายถึงว่าเราเสียบปุ๊บเนี่ยมันจะเล่นนานยาวเลยนะครับจนกว่าแบตจะเต็มโอเคลองดูนะลูป นี่นะครับคราวนี้ผมจะเสียบใหม่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมมันก็จะเล่นยาวเลยนะครับนะฮะไม่มี จนกว่าแบตมันจะเต็มนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ในส่วนนี้โอเคชักออกก่อนปุ๊บ แล้วมาดูในส่วนนี้ครับคุณผู้ชมสมมติเราจะเปลี่ยน Animation ใหม่เนาะเราก็ back กลับ back กลับไปเลย แล้วมาเลือกในส่วนนี้นะครับสมมุติเราเลือกใหม่นะเราก็แตะไปปกติครับผม เนี่ยสมมติเป็นลิง นี่นะครับแล้วก็ apply นะครับแล้วไปดูใหม่นะครับ ไปดูการตั้งค่าใหม่นะครับเอาลิง ไปดูที่การตั้งค่านะครับนะฮะรูปฟันเฟือง ก็ยังเป็น loop เหมือนเดิมนะฮะ play duration นะครับก็คือหมายถึงว่าเราเสียบปุ๊บมันก็จะเล่นยาวเลยนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้ลองเสียบดู นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือวิธีปรับแต่งหน้าจอการชาร์จแบตด้วย Animation สุดเจ๋งล่าสุดนั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks for you ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ